แทนสวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวเนี่ยครับของเล่นในน้ำนะครับโอ้โหมีอะไรบ้างครับเนี่ยอันดับแรกก็คือเรือเลยนะครับนี่ เรืออ่ะเป็นรอย รอก่อนนะครับนี่แล้วเราก็มีสัตว์น้ำนะครับไขลานอ้าวแขนหลุดไปเรียบร้อยแล้วมาเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่อันนี้ตัวละ13 บาทนะครับ นี่ ซื้อมาจากใน มาถึงก็ตะพือนิ้วเลยนะครับนี่แต่อันดับแรกเราก็ต้องประกอบ
ซื้อมาจากใน Shopee
นี่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ อุ้ยดู เดี๋ยวเราจะ test ตัวแรกก่อน นี่ไขลานไปนะครับ ดูนะครับ ทุกคน เอา นี่เป็นไงล่ะ นะเอาไปต่อเท อย่าขี้เกียจ นี่ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเห็นนะ เดี๋ยวลองเอาตัวอื่นบ้าง นี่เอาปลา อันนี้คือปลา แกะออกมาเลยนะครับ นี่อันนี้คือปลานะครับ อุ้ย รัวเลยนะครับ ปลา ไป เอา เหมือนกับจะไม่ค่อยจะดีเลย ดูดินี่ เฮ้ยมีเต่าด้วย โอ้โห น่ารักเลยนี่ อันนี้คือเต่านะครับเต่า สีเขียว ไป โอ้โห อันนี้คือเต่าสีเหลือง เต่าสีเหลืองเอาไป โอ้โห
ใส่ถ่านตรงไหน
เอาว่ายน้ำมาทีนี้เรามาลองเรือบ้างนะครับ เราต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ ใส่น็อตออก นี่ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ3 ก้อน
นี่
อันนี้หมาเห่าดังมากครับแสดงว่าอยากมาเล่นแน่ๆเลย เราไม่ให้เล่นหรอก ปิดฝาไป แล้วก็ไขน็อตนะครับเอา นี่นะครับ
อืม
มหัศจรรย์เรือรักเรือล่ม
มันปิ๊บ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 อ๋อ
นะ ดูเนี่ยเปิดสวิตช์ตรงนี้ โอ้แล้วมอเตอร์จะหมุนเห็นไหม ดู งู ไงล่ะ
โอ้แจ๋ว
งู ไป มหัศจรรย์เรือรัก มีพ่นน้ำด้วยสิ เนี่ย เห็นไหม พ่นน้ำด้วย มหัศจรรย์เรือรักเรือร่ม เดี๋ยวเราปรับตรงสูงหน่อยนะ ชูรักเรือล่ม มาเรามาแกะพวกสัตว์น้ำให้ครบเลยดีกว่า นี่อันนี้คือกบน้อยคอยรักอ้าวกบไม่มีตาดูสิเห็นไหม ไป นี่เป็นไงล่ะ เรามีเรือคอยพ่นน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะกลับอีกฝั่งหนึ่ง ไป นี่อันนี้ปลา อะไรนะ
ปลาเรามีทั้งหมด3สี
ปลานิลใช่ไหมสามสี อันนี้สีอะไร yellow สีเหลือง red สีแดง green สีเขียว นะจะสะบัดหางงี้ เอาไปสิเหมือนมันไม่ค่อยดีเลยนะเราไปซื้อแบบใส่ถ่านดีกว่า
เนี่ยอันนี้ไม่ไปแล้วเนี่ย
นะ
อ่ะนี่วันนี้เรามีปูด้วย
อุ้ยไหนปูเหรอ
นี
โอ้โหนี่มีปูด้วยนะ
่
ปูใส่ถ่านใช่ไหมเห็นไหม
ไหนป๊าป้าหงายขึ้นมาใหม่หน่อย
นี่ปู เอาไว้สำหรับพ่นฟองน้ำ
แม่ใส่ถ่านมาแล้ว
ใส่ถ่าน3ก้อน นี่มาแล้วเราต้องใส่น้ำยาตรงไหนใส่ข้างหน้าใช่ไหม แม่ใส่ซิ เราจะใส่น้ำยาตรงนี้กันนะเจาะเอาสิครับเจาะเอาสิครับ นั่นแหละ เจาะข้างๆสิครับ มา <laughs> แล้วเราใส่ <laughs> นี่นะนี่ดู ต้องผสมน้ำไหมนะเนี่ยต้องผสมน้ำไหม หรือแค่ประมาณนี้พออ่ะเราใส่ไปประมาณนี้พอนะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะอ่ะทีนี้เราก็ลองเปิดนะ นี่สวิตช์เปิดอยู่อย่างนี้นี่ดู มันจะร้องอืดอุ้ยมาแล้วครับเป็นไงบ้าง ดูสิ โอ้โห
ไหนเอาลงให้กบหน่อย
ดู
ใส่น้อยไปหรือเปล่า
อ่ะใส่น้อยไปใช่ไหมเดี๋ยวเราลองใส่เยอะๆเนี่ยอ่ะ ยังไงล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไงล่ะ ฮะ อย่างแจ๋วไปเลยดูสินะ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองเอาออกไปข้างนอก นี่โหดูสิ ฟองฟอดเลยนะครับ ดูสิ ลอยไปกับสายลม ดูสิ อันนี้ตัว นี้กี่บาทนะครับ150 บาทเห็นไหม เอาไปเล่นในห้องน้ำได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย